สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดถุงช็อปให้ดูนะคะ พอดีว่าทำคลิปตอนกลางคืนนะ นี่ตอนกลางคืนนะคะ ก็มาดูกันเลยว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็อันแรกเลยเป็นกระเป๋าป้าดานะ กระเป๋าพาด้าแหละที่เราซื้อคือซื้อที่ร้านเพื่อนนะคะ เขาขายอยู่ มันจะเป็นก๊อปเกรด A ถึง Z อะไรเราก็ไม่สนใจนะคะ ที่เราสนก็คือว่ามันถูกใจอ่ะก็ซื้ออะไรเงี้ยเขาขายอยู่หน้าร้าน 690นะคะ ก็ ต่อไปต่อมาเหลือ 350นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม่ซื้อเดี๋ยวเพื่อนจะไม่คุยด้วยก็เลยซื้อซะหน่อยอะไรเงี้ยมันเป็นหนังอย่างดีนะ ก็มีซิปด้านข้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ดูใน Instagram แล้วล่ะ แต่ว่าอยากทำให้ดู ใน YouTube ด้วยนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะ มันก็จะเป็นสายอย่างนี้สายสั้นๆอย่างนี้นะคะ จะมีโบตรงนี้ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่แบบอย่างนี้นะ คือหนีบอย่างนี้เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ปากเป็ด ข้างในก็จะใส่ของได้ไม่เยอะก็คือ ใส่ได้นิดเดียวอะไรประมาณนั้นใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็โทรศัพท์นะคะ ก็มีเศษใส่เศษตังค์ได้นิดหน่อยนะ แล้วก็มีสายยาวให้นะคะ ประมาณนั้นนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละชอบทรงนี้ก็คือน่าจะใส่ได้หลายโอกาสอะไรอย่างเงี้ยโอเค มาดูอันต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเคสโทรศัพท์ใช่ไหมเมื่อกี้จะบอกว่าหน้ากากโทรศัพท์ ก็คงไม่ผิดนะ มันก็คือเคสโทรศัพท์นั่นแหละนะอันนี้เราดีใจมากๆเลยคือเราซื้อข้างนอกห้างนะคะ ในห้างเขาขาย 450 บาทนะคะ แล้วก็เรามาเจอที่แบบว่าข้างนอกห้างอ่ะที่เขาขายแบกกระดินอ่ะ220 บาทน่ะ เป็นเคสโทรศัพท์ซึ่ง ดูดีอ่ะ ดูไฮโซจังเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยชอบ220 บาท ก็เลยซื้อมา2อันนะคะ ก็ประมาณนี้เป็นลายหลุยกับลายชาแนลนะ ก็ชาแนลนะ นั่นแหละ ก็มีน้องคนนึงมาบอกว่าไปซื้อที่สนามเขาเรียกว่าอะไรนะ ตลาดเสือ สนามเสือ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่คลองถมสิเขาเรียกอะไรแถวแถวสำเพ็งพาหุรัตน์น่ะ เขาเรียกอะไรเสืออ๋อถนนเสือป่าถูกกว่านี้อีก180 บาท คงจะซื้อหลายอันนะคะ ซื้อส่งประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วก็ไม่สะดวกไปแถวนั้นก็ซื้อแถวนี้ดีกว่าเนาะราคาก็ประมาณนี้ก็โอเค ไม่ทำให้เราจนมากเนาะ <laughs> H&M ก่อนละกันนะ ที่เซ็นทรัลนี่แหละ ที่ไหนก็มีนะสมัยนี้เนาะ H&M นะคะ เพื่อนเราที่มาจากต่างประเทศนะเขาบอกว่าที่ต่างประเทศเขาเรียกว่า H&M นะคะ H&M นะ บ้านเราก็เรียก H&M นะคะ เป็นแบบว่า เป็นแบรนด์ประมาณแบบว่าถ้าเทียบกับซาร่าแล้วเพื่อนเราเขาบอกว่าซาร่าจะ high มากกว่าส่วนH&M เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ low low นิดนึงนะคะ แต่ว่าสำหรับเราแล้วจะ low หรือจะ high เราไม่สนใจถ้าแบบถูกใจแล้วก็แบบเงินใน เงินในกระเป๋าเราในแบงก์เรายังเหลือเยอะเหมือนเดิมก็คือมีความสุขมากกว่านะคะ ก็ถ้าแบบถูกใจก็ซื้อประมาณนั้นนะ โอเคมาดูคือซื้อที่ H&M นะ อันนี้ก็คือเครื่องประดับนะคะ ใส่ถุงเล็กๆเขาก็จะแยกให้นะ อันนี้ถุงใหญ่ก็คือเสื้อ เดี๋ยวมาดูเสื้อก่อนละกัน เราก็ลองแล้วมันเซลล์เยอะมากๆ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาเต็มมันอยู่ที่599เซลล์แล้วเหลือ 250 บาทเอง เป็นเสื้อสีดำเข้ารูปไซส์ XS ไม่มีไซส์อื่นเหลือค่ะ เหลือแต่ไซส์นี้เราก็เลยซื้อมาใส่แล้วก็ไปลองแล้วนะคะ ก็เลยตัวเองใส่ได้พอดีก็เอามาลองดูนะ เป็นเสื้อประมาณแขนประมาณนี้ แล้วก็แบบเป็นเสื้อเข้ารูปอ่ะ แล้วก็ เน้นเอวอะไรเงี้ย เราเป็นคนแบบรูปร่างแบบว่าเอวเล็กแล้วตูดใหญ่อะไรประมาณนั้นนะ น่าจะใส่อย่างนี้แล้วแบบ มีสัดส่วนให้คนมองบ้างนะคะ ก็เลยซื้อมาซะหน่อย 250 บาท เนื้อผ้าดีอะไรเงี้ย ใส่สบายเหมาะกับอากาศบ้านเราก็เลยซื้อไปอย่างนั้นแหละนะ แล้วก็ มันลดเยอะมากๆเลยก็เลยซื้อนะคะ แล้วก็มาดูเครื่องประดับเลย อันนี้ 199 อันนี้ไม่ได้เซลล์ไม่ได้ลดนะ มันเป็น เดี๋ยวใส่ให้ดูมันเป็นสร้อยได้อย่างงี้ มันเป็นสร้อยอย่างเงี้ย มันเป็นสร้อยอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่เป็นที่คาดผมได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีประโยชน์หลายอย่างก็เลยซื้อไปอย่างนั้นแหละนะคะ อยากได้ นี่แหละเป็นที่คาดผมอย่างนี้นะ <laughs> 199 นะคะ โอเค มาดูอันต่อมาเลย อันต่อมาก็จะเป็น ข้อมือค่ะ อันนี้เซลล์นะ จาก 399 นะคะ นี่ราคา 399 ลดเหลือ 200 บาทนะคะ ก็จะใส่ให้ดูนะ ประมาณนี้ มันจะเป็นยางยืดนะ ทีนี้หมดแล้วเครื่องประดับH&M ก็หมดไปแล้วนะคะ ทีนี้มาถึง eveandboy ที่สยามบ้างนะ เราก็ รู้สึกว่าเราจะทำบัตรสมาชิกของ eveandboy eveandboy นะคะ ก็ มันสะดวกใกล้บ้านแล้วก็แบบของราคาถูกใช่ไหม เราก็ชอบไปชอบที่นั่นก็เลยเสียค่าทำบัตร 20 บาทก็น่าจะใช้ได้คุ้มอยู่ ก็คือเขาบอกว่า 20 บาทจะได้ 1 แต้มก็คือ 1 คะแนนอะไรอย่างเงี้ย ก็เผื่อจะได้ผ้าขนหนูสักใบอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็เป็นขาประจำเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำไว้ไปอย่างนั้นแหละ 20 บาทนะ ทีนี้ก็มาดูว่าเราซื้ออะไรมาจาก eveandboy นะคะ ก็Eye and Lip Remover เช็ดตาเช็ดปาก อันนี้ก็ใช้ประจำอยู่แล้ว แต่ว่า มัน 99 บาทเองอะมันใกล้หมดแล้วก็ซื้อไปอย่างนั้นแหละเนาะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลย อันนี้เป็น เป็นของ Sivanna นะ อันนี้ก็ซื้อที่ eveandboy นะคะ เป็น Sexy Baby Body Cream นะคะ มันจะมี 2 สี เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้น่าเล่นมากนะ เราซื้อเบอร์ 02 มา 01 มันจะเป็นแบบสีแทนแทนโกโก้นะคะ แต่ว่าเราเป็นคนขาวคิดว่าน่า คือเรามีแบบสีแทนแล้วนะ เป็นของ The Body เอ้ย ของซื้อมาจากร้านบูธใช่ไหม ก็เลยเอาสีนี้มานะคะ ก็เลยเอาสีชมพูมาดีกว่านะ นี่ที่เราชอบก็คือว่ามันเป็นอย่างนี้ ข้างในมันเป็นพับอย่างนี้นะคะ ใช้แล้วมือไม่เปื้อน ก็คือเวลาใช้พับอย่างนี้นะ แล้วก็มีอันนี้ปิดอย่างดี ข้างในมันก็จะเป็นครีมหอมๆ มันก็จะมี shimmer เป็นวิ้งวิ้งอะไรเงี้ย มองเห็นไหมอ่ะ ทำคลิปตอนมืดๆไงก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เป็นโทนชมพูแล้วเวลาใช้ก็แตะแล้วก็ทาที่ตัวนะ ไม่ได้ทาที่หน้านะ มันก็จะเป็นวิ้งวิ้งออกขาวๆชมพูเนาะ โอเค มาถึงอันต่อมาเลย อันนี้ก็ เป็นมัสคาร่าของ Maybelline นะ อันนี้เราเคยใช้แล้วล่ะ รุ่น Hyper Curl นี่แหละ เน้นความหนาแล้วก็ความยาวใช่ไหม อันนี้ 135 บาทเองก็เลยซื้อมาเพราะว่ามัน มาเพิ่มความหนาให้กับขนตาซะหน่อย โอเค 135 บาทเองก็เลยซื้อนะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมา อันนี้ชอบมากเลย อันนี้เป็น highlight shading ของ 4U2 นะ รู้จักกันไหม เป็น shading ทำไฮไลท์ 4U2 ตลับมัน น่ารักดูดีมากๆเลยนะ <laughs> ตลับมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู มันเป็นไฮไลท์แบบเอาไว้ light ใต้ตาอะไรเงี้ย แล้วก็ shading highlight นะ มีกระจกให้ด้านในนะคะ แล้วก็ จะเป็นอย่างนี้สีมันก็โอเคสวยดีอะ <laughs> เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะ ชอบ อันนี้ราคาอยู่ที่ 296 บาท เดี๋ยวดูราคากันนะ โอเค 294 นะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลย แล้วก็ไปได้ลิปสติกมานะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อไหนไม่รู้แหละ แต่ว่าเราซื้อเพราะว่ามันจะมี กล่องเนี้ยมันจะมี 12 สีในกล่อง แต่ที่ซื้อนี่สีอื่นไม่ได้สนใจ แต่ว่าชอบอยู่สีเดียวก็คือสีม่วง นี่เดี๋ยววันหลังมาทาให้ดู ชอบสีม่วงมัน ก็คือทาออกมาแล้วแบบว่าเป็นสีที่หายากอ่ะ สีคือกล่องเนี้ยทั้งกล่องเนี่ย 120 บาทนะ ก็ลองเล่นแล้วไปดูใน IG ได้ก็คือว่าทาสีแบบม่วงๆประมาณนั้น <laughs> เราไม่เคยมีสีนั้นก็ซื้อมาเล่นดูนะ ทั้งกล่องเนี่ยเซตเนี้ย 120 บาท เราซื้อที่ร้านขายส่งไงก็เลยแบบว่า จะซื้ออันเดียวเขาก็คงไม่ขายนะครับ เขาไม่ได้แยกขายเขาซื้อขายทั้งกล่องอย่างนี้นะ ก็เลยซื้อมาลองเล่นดูซิอะไรอย่างนี้ ทีนี้มาถึงอันต่อมา อันนี้ก็ซื้อด้านนอกเหมือนกัน ซื้อที่ร้านขายส่งละอันนึงก็ ประมาณเท่าไหร่ไม่ถึง 80 บาทหรอกจำไม่ได้แล้วเป็น Dolly Cat นะคะ เนื่องจากว่าเราทำสีผมใหม่ใช่ไหมล่ะ แล้วสีผมมันแบบสีทองทองแดงๆแล้วอะเราก็เลยแบบว่า ไม่อยากจะลงทุนอะไรมากมายกับมาสคาร่าย้อมคิ้วนะคะ ก็เลยซื้ออันถูกๆพอเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีผมเป็นสีเข้มเราก็ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ ซื้ออันถูกๆมาพอแต่ว่าจริงๆเอามาใช้แล้วนะเป็นแท่งก็คือใช้หลายวันแล้วแหละแต่ว่าทำเนียนเอามาใส่ ในแพ็คให้ทุกคนดูว่า Dolly Cat มันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมันใช้ดีมากๆเลย ไม่อยากจะคุย <laughs> อ่ะ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ หัวคล้ายๆของซิวาน่าใช้ดีก็คือแบบ โอเคเลยล่ะ แบบราคาถูกแต่ดีอะอะไรประมาณนั้นนะ มาถึงอันต่อมานะคะ อันนี้ก็คือ เป็น cleansing water นะ ก็คือว่า cleansing สูตรน้ำนั่นแหละสำหรับใครที่เคยใช้Bioderma นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันจะมี อันนี้เป็น cleansing เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางสูตรน้ำนะคะ ก็คือชุบใส่สำลีแล้วก็เช็ดใช่ไหม อันนี้เป็นของวัตสันนะคะ เป็น Dermation by Watsons นะคะ ก็เป็น cleansing water นะ water เนี่ยอันนี้เป็นขนาดทดลองไซส์ 50 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 80 บาทนะ สีเขียวกับสีชมพูมันสำหรับผิวแพ้ง่ายใช่ไหม ผิวทั่วๆไปทุกสภาพผิว แต่ว่าอันนี้เราซื้อสีฟ้ามามันเป็นสูตรสำหรับผิวมันอะไรเงี้ย ซึ่ง เราใช้แล้วนะ ใช้มา 2-3 ครั้งแล้วล่ะ ก็คือว่ามันสามารถเช็ดมัสคาร่ารอบดวงตาได้ เช็ดหน้าได้หมดเลย โอเคนะ แล้วก็ ถ้าสีเขียวกับสีชมพูมีน้องๆมาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะเช็ดมัสคาร่ารอบดวงตาได้ แต่ว่าสีนี้เราลองแล้วสีฟ้ามันเช็ดมัสคาร่ารอบดวงตาได้ มัสคาร่าที่กันน้ำนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่อยู่ที่300 ml ราคาอยู่ที่ 280 บาทนะ โอเค ถ้าสีเนี้ยเราว่าดีนะ เราใช้มาแล้วนะ ทีนี้มาอีกอันหนึงเป็น Eye and Lip ของ Etude House นะ ก็คือที่เช็ดปากและก็ ตานั่นแหละ อันนี้เป็นไซส์ขนาดทดลองนะ ก็ เดี๋ยวจะซื้อมา <laughs> สั่งเพื่อนแล้วกัน เพื่อนเขาขายอยู่นะคะ เดี๋ยวจะสั่งเพื่อนมาแจกที่แฟนเพจแล้วกันเนาะ อันเล็กๆอย่างนี้แต่มันใช้ดีนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ